สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับเพื่อนๆทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางนิเคอิเช้าบ่าย VIP แล้วก็หุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับผม ก็ในช่วงนี้นะครับต้องขอโทษพี่ๆนะครับอีกครั้งนะครับสลับแนวทาง หุ้นนิเคอิแล้วก็นิเคอินะครับเช้าบ่าย VIP นะครับช่วงนี้เป็นช่วง ขาลงมากๆนะครับพี่แนวทางก็คือเดินไม่ดีเลยนะครับก็ ต้องขอโทษนะครับเพราะว่าน้องแอดก็ทำไปตามสูตรคำนวณนะครับพี่ๆไม่สามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะมาตัวไหนนะครับเนาะก็ เอาเป็นว่านะครับก็คือช่วงนี้นะครับพี่ๆท่านใดที่นะครับเนาะติดตามแนวทางหุ้นนิเคอินะครับแล้วก็ดูเป็นแนวทางไปก่อนนะครับพี่ๆเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงขาลงจริงๆนะครับชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับ สำหรับใน รอบ เดี๋ยวนะครับ ในรอบเช้านะครับ เช้านิเคอิ VIP นะครับวันนี้22เนาะ ในรอบเช้าผมให้ไปที่เลข3นะครับให้เลข3กับเลข7รูดไปที่เลข3นะครับ32 35 39 72 75 79 3ตัวให้ไปที่7 3 2นะครับ32 39 3 75นะครับตัวเน้น ส่วนในรอบบ่ายนะครับ ในรอบบ่ายให้1กับ5รูดไปที่เลข1นะครับผม12 16 17 52 56 57 3ตัวให้ไปที่5 1 6นะครับ ผมอันนี้ในรอบบ่าย VIP เนาะก็จะประมาณนี้นะครับแนวทางเนาะนิเคอิเช้าบ่าย VIP นะครับท่านใดชื่นชอบนะครับเนาะย้ำอีกทีแล้วค่อยตามนะครับช่วงนี้แนวทางเดินไม่ดีนะครับผมเนาะ ส่วนอีกหน้านะครับผมก็จะเป็นแนวทางหุ้นนะครับหุ้นนิเคอิ อีกหน้าจะเป็นแนวทางหุ้นนะครับ หุ้นวันนี้ในรอบเช้านะครับ ผมได้เลข 2 กับ เลข 5 นะครับผม สายรูดนะครับให้ไปที่ เลข 5 นะครับ 51 52 53 21 23 27 3ตัวให้ไปที่ 2 5 1 นะครับ นะครับตัวเน้นก็จะเป็นที่ 51 52 27 นะครับ ส่วนในรอบบ่ายนะครับผมในรอบบ่ายนี้ให้ไปที่ 4 กับ 9 นะครับ 4 กับ 9 รูดไปที่ เลข 9 นะครับ 91 93 95 41 43 45 3ตัวผมให้ไปที่ 494 นะครับ 494นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ ในรอบบ่ายผมชอบในตัวเด่นนะครับพี่ๆท่านใดชื่นชอบเนาะ4 กับ 9 นะครับก็คือ ชื่นชอบอยู่นะครับ ส่วนตัวนะครับก็แนวทางวันนี้นะครับผมขอให้นะครับมาเฮงๆปังๆนะครับเด้งๆเนาะทั้งเช้าทั้งบ่ายนะครับขอบคุณพี่ๆสมาชิกอีกครั้งที่ให้การติดตามรับชมแนวทางนะครับ ท่านใดที่นะครับผมเป็นสมาชิกใหม่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับเนาะท่านใดสนใจไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับเข้ามาทักทายสอบถามกันได้นะครับพี่ๆเนาะ ก็ท่านใดที่อยากเข้ากลุ่มในทางฟรีนะครับก็บอกได้นะครับผมเนาะเดี๋ยวจะดึงเข้ากลุ่มนะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่ๆโชคดีนะครับกราบสวัสดีครับ